เรามาฟัง Case Study กันเลยจ้า
ครับ
คุณยายสมัยมีชีวิตอยู่ มีหมอดูโง่เฮงทำนายว่า ผู้หญิงคนนี้มีลูก จะตายหนึ่งคนอยู่หนึ่งคน คือต้องคลอดสองครั้งจึงอยู่คนหนึ่งอะ แม่นซะด้วย ลูกจึงจะมีชีวิตอยู่ แล้วว่าคุณยายมีลูกถึงเจ็ดคน แต่เป็นคนที่อย่างนี้ หนึ่งสามห้าเจ็ด
อ่ะ
อย่างนี้ไงหนึ่งอยู่สองตายสามอยู่สี่ตายห้าอยู่หกตาย
เออ
เจ็ดอยู่ แม่นจริงเลยโง่เฮงเอ๊ยยังอยู่เปล่าไม่รู้เนี่ย เพื่อจะได้ให้มาดูมึง เห็นเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายจะทำคลอดได้นะ ที่ญี่ปุ่น
อ่ะ
ชื่อปอย อะไรมิสทิฟฟานี่เลย อ่า เขาว่านะ หนึ่งสามห้าเจ็ด หนึ่งอยู่สองตายสามอยู่สี่ตายห้าอยู่หกตายเจ็ดอยู่ คลอดออกมาแล้วอายุไม่ถึงหนึ่งขวบก็ป่วยตายหมด สองสี่หกอยู่แต่หนึ่งตายสามตายห้าตายเจ็ดตาย
ต่างอ๋อ
ลูกคนที่หนึ่งออกมาเป็นไข่ ภายในมีทารกอยู่ ลูกคนที่สามเมื่อคลอดออกมาแล้ว ต่อมาคุณยายฝันเห็นว่าเขาวิ่งหนี เรียกเท่าไหร่ก็ไม่กลับสุดท้ายก็ตาย ลูกคนที่ห้าตอนคลอดออกมามีแสงสว่างแต่ก็ตาย สุดท้ายลูกคนที่หนึ่งสามห้าเจ็ดตายหมด นอกจากนั้นสมัยที่คุณยายคลอดลูกคนที่เจ็ดแล้ว ระหว่างนั้นเดินไม่ได้ มีคนแนะนำให้คุณตาไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อบอกชื่อวันเดือนปีเกิด พอตกกลางคืน คุณยายกับคุณป้าฝันเห็นหลวงปู่วัดปากน้ำมาที่บ้าน วันรุ่งขึ้นคุณยายก็สามารถลุกขึ้นค่อยๆเดินได้จนเป็นปกติ ต่อมาคุณยายป่วยเป็นโรคนิ่วในถุงน้ำดีต้องผ่าตัดถึงเจ็ดครั้ง
โอ้
ครั้งที่เจ็ดก็เสียชีวิตเมื่ออายุหกสิบสามปี
ครับ
ส่วนคุณตาเสียชีวิตเมื่ออายุหกสิบหกปี
โอ้
คุณตาคุณยายมีอาชีพล่องเรือซื้อข้าวเปลือกข้าวสารสินค้าต่างๆชีวิตคุณแม่จึงมีแต่ความยากลำบากตั้งแต่เด็กๆเพราะคุณแม่ต้องทำงานหนักเหมือนผู้ชาย ครั้นเมื่อคุณแม่แต่งงานชีวิตครอบครัวก็ไม่ค่อยจะมีความสุข เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเล่นการพนันเล่นไพ่เล่นม้า เมื่อคุณพ่ออายุได้สามสิบห้าปี ป่วยเป็นโรคเบาหวาน อดน้ำตาลแล้วเกิดการช็อกขึ้นเป็นครั้งแรก โดยที่คุณแม่และลูกๆก็ไม่เข้าใจว่าต้องให้น้ำตาล เมื่อส่งไปโรงพยาบาลหมอให้ออกซิเจนอาการก็ดีขึ้น แต่พอถอดออกซิเจนคุณพ่อก็มีอาการไม่ดีและเสียชีวิต เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหนึ่งศูนย์ ขณะนั้น คุณแม่อายุเพียง สามสิบสี่ ปี คุณแม่จึงต้องอดทนเลี้ยงลูกสี่คนจนมีสุขภาพไม่ค่อยจะดี เมื่อคุณแม่ได้มาวัดพระธรรมกาย ได้เห็นเหตุอัศจรรย์ตะวันแก้ว ในวันที่ ห้า กันยายน สองห้าสี่หนึ่ง ทำให้เกิดศรัทธา เห็นไหม เขาเห็นกันน่ะ จะไปว่าเขายิงเลเซอร์เลเซอร์ หรือสะกดจิต อะไรอย่างนั้น ว่าไปเรื่อย จึงจำเป็นต้องมีสื่อสีขาวนี่แหละ ที่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวให้คุณตาคุณยาย เมื่อเงินเข้าบัญชีเช็คเรียบร้อยแล้ว พอตกกลางคืนของวันนั้น หนึ่งตุลาคม สองห้าสี่หนึ่ง คุณแม่ก็ฝันว่าคุณยายขับรถมาหาหน้าตาแจ่มใส ตอนเป็นมนุษย์ขับรถไม่เป็น ใส่ชุดสีฟ้าเทาชวนคุณแม่ขึ้นรถ ขับไปสักพัก ก็พบผู้คนจำนวนมากใส่ชุดสีขาว รถก็ขับต่อไปไม่ได้
ครับ
คุณแม่ขอลงไปดู แล้วก็ถามคนใส่ชุดขาวสองคนว่า ทางออกไปทางไหน เขาก็ชี้ทางให้ แต่พอคุณแม่จะกลับมาหาคุณยาย คุณยายก็ขับรถหายไปแล้ว คุณแม่ก็ตื่นขึ้น หลังจากนั้นคุณแม่ก็เลยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ สี่
สี่
เป็นเงิน สี่หมื่น บาท คุณแม่ก็ได้ทำบุญสมทบเพื่อรวมเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทสร้างพระธรรมกายประจำตัวห้าองค์
สาธุ
สาธุที่สร้างพระนะ สามีของลูกขณะเดินทางกลับจากทำงานต่างจังหวัด ในเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองห้าสี่หก มาลงจากรถตู้เอากระเป๋าวางไว้ที่ม้านั่ง
ครับ
ที่พักผู้โดยสาร แล้วก็ตั้งใจจะซื้ออาหารใส่บาตร ทันใดนั้นรถปิกอัพ ซึ่งคนขับเมาเหล้า
เออ
ได้ชนสองสามีภรรยาที่ขี่ซาเล้ง
ครับ
เก็บของเก่ากระเด็นลอยขึ้นและรถยังได้พุ่งมาชนสามี
โอ้
จนตัวสามีกระเด็นลอยจากหน้าม้านั่งไปยังหลังม้านั่ง
ครับ
และศพของสามีภรรยาที่เก็บของเก่าก็ตกลงมาตายใกล้ๆกับที่สามีของลูกนอนเจ็บ
โอ้
เห็นไหมนี่
ครับ
อานิสงส์ของการดื่มสุรา
ครับ
ยังจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์อีกโอ้อมิตภะ
ครับ
เข่าซ้ายของสามีแตกละเอียดต้องผ่าตัดเอากระดูกที่สะโพกมาใส่แทน และต้องใส่น็อตไว้ที่เข่า ในเข่า ซึ่งขณะนี้ก็ยังเดินไม่ปกติแต่พอจะนั่งพับเพียบนั่งสมาธิได้ และนอกจากนี้เมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วสามีลูกป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกที่ข้อขาซ้าย ข้างเดียวกันกับที่ถูกรถชน ไปหาหมอมาหลายแห่งหมอบอกเป็นโรคเกาต์บ้าง รูมาตอยด์บ้างหรือข้อเสื่อม ซึ่งมีอาการเท้าบวมเวลาเดินจะเจ็บ คำถาม เธอจบห้วนๆอย่างนี้แหละ คุณยายคุณตามีวิบากกรรมอย่างไรถึงต้องเสียลูกคนที่ หนึ่งสามห้าเจ็ด รวมทั้งลูกคนที่หนึ่งสามห้าเจ็ด มีวิบากกรรมอย่างไรจึงอายุสั้น แค่นี้ก็หืดขึ้นคอแล้วล่ะ นี่ขนาดจบห้วนๆนะที่คุณยายคลอดลูกคนที่หนึ่งออกมาเป็นไข่ เป็นไข่ เป็นเพราะเหตุอะไร
เออเป็นไข่
ไข่ไม่ใช่เป็นไข้ อย่าไปนึกว่า เป็นเป็ดหรือไก่นะ ออกไข่
เออ
คุณยายและคุณตาตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใด
ครับเออ
แค่ข้อหนึ่งก็ หืดขึ้นคอเลย
ครับ
ทำไมคุณยายต้องผ่าตัดนิ่วในถุงน้ำดีถึงเจ็ดครั้ง
ครับ
แล้วเสียชีวิตเพราะสาเหตุใดคะ อ้าว ไม่มี อารมณ์จะหายใจไงแล้ว ที่คุณแม่ฝันถึงคุณยายขับรถมาหา หลังจากสร้างองค์พระให้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ และคุณยายและคุณคุณตาได้รับบุญต่างๆที่ทำไปให้หรือไม่ คุณพ่อมีวิบากกรรมอะไรถึงอายุสั้น ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ครอบครัวสร้างองค์พระธรรมกายประจำตัว ทั้งภายนอกและแกนกลางและบุญอื่นๆหรือไม่ ควรทำบุญอะไรให้คุณพ่อจึงจะได้รับบุญมากๆคุณแม่มีวิบากกรรมอย่างไร ทั้งชีวิตลำบากมาก ต้องมีภาระเลี้ยงดูลูกให้เติบใหญ่แต่ผู้เดียว และสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดี ต้องแก้ไขอย่างไรคะ สามีของลูกมีวิบากกรรมอะไรจึงถูกคนเมาขับรถชน แล้วก็ป่วยเป็นโรคกระดูกเจ็บที่ข้อขาซ้าย เกิดจากวิบากกรรมอะไรจะแก้ไขได้อย่างไร
ครับ
วิบากกรรมอันใดลูกจึงมีโรคประจำตัวสองโรค ซึ่งนานๆจะเกิดขึ้น แต่ทุกครั้งที่เกิดเหมือนใกล้ตายทุกครั้ง คือโรคหัวใจเต้นลัดวงจร วันดีคืนดีก็จะเต้นผิดปกติ เอ้วันดีคืนดีน่าจะเต้นดีนะ
กราบใช่
เคยทำสถิติสูงสุด สองร้อย ร้อยครั้งต่อนาที
โอ้โห
คุณหมอต้องฉีดยาให้หัวใจเต้นปกติ
ครับ
เพราะมีโอกาสหัวใจวายตาย
โอ้
โรคที่สองคือปวดท้องอย่างรุนแรงจนเป็นลม
ครับ
ก็ทำไมไม่ไปถามหมอล่ะลูกเอ้ย พี่สาวของลูกเข้าวัดมาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด
ครับ
ส่วนน้องชายตอนนี้บวชเป็นพระอยู่ที่วัดได้ประมาณแปดพรรษาแล้ว
สาธุ
ตัวลูกพี่สาวและพระน้องชาย มีประวัติการสร้างบารมีกับหมู่คณะหรือไม่อย่างไรคะ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ
ครับ <laughs>
<laughs> อ่ะ สันนิษฐานกัน สันแล้วปรากฏว่า
ตอบบ่ได้
คิดบ่ออกให้บอกฝันในฝัน
ครับ
หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวดึงที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจ้า ลูกคุณตาคุณยาย คนที่หนึ่งสามห้าเจ็ด อายุสั้นตายเพราะ แต่ละคนก็มีกรรมปาณาติบาตเป็นของตนเอง
ครับ
ต่างกัน เช่นบางคนทำแท้ง บางคนฆ่าสัตว์เป็นอาหาร
ครับ
บางคนก็ฆ่าเด็กทารกเป็นต้น
เออ
คุณตาคุณยายก็มีวิบากกรรมเรื่องปาณาติบาตเช่นกัน
ครับ
โดยเฉพาะคุณยายเนี่ยในอดีตท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้เลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด
ครับ
หลายครั้งก็มักจะเอาลูกสัตว์นำมาขายให้เขาฆ่าทำเป็นอาหารจ้ะ ส่วนลูกคนแรกออกมาดูคล้ายๆอยู่ในไข่
ครับ
คล้ายๆอยู่ในไข่จริงๆมันมันเป็นก้อนเนื้อเลยนะ
อ๋อครับ
เพราะไปเอาไข่ที่มีเชื้อและเริ่มเป็นตัวอ่อน เอามาทำเป็นอาหารกิน แล้วก็เอาลูกสัตว์อื่นเช่นลูกหมู ลูกวัวไปขายค่า ให้เขาทำเป็นอาหารจ้ะ
โอ้
เนี่ยทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละ
ครับ
ฆ่าลูกสัตว์ก็จะเจออย่างเงี้ย
อืม
คุณตาคุณยายตายแล้วก็ไปเป็นอากาศเทวาทั้งคู่
ครับ
มีวิมานเป็นเงิน และก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทั้งสองท่านจ้ะ
ครับ
คุณยายที่ต้องผ่าตัดถุงน้ำดีถึงเจ็ดครั้ง ก็เพราะกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีต กับกรรมมักโกรธ แล้วก็ ขี้หงุดหงิดทั้งอดีตและปัจจุบันมารวมกันจ้ะ ตายเพราะหมดอายุไขจ้ะ หมดบุญ หลังจากคุณแม่สร้างองค์พระแล้ว ฝันเห็นคุณยายมาหานั้น เป็นเพราะบุญบันดาล บวกกับจิตนิวรณ์หน่อยๆจ้ะ คือมีความผูกพัน
ครับ
แล้วคุณยายก็ได้รับบุญจริงๆด้วยจ้า
ครับ
เพราะท่านไปเป็นอากาศเทวานะ คุณพ่ออายุสั้นเพราะกรรมในอดีต ท่านก็เกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นวัวควายเป็นอาหารจ้ะ ตายแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก ขุมการพนัน กำลังโดนเจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์ทุกอย่างที่เคยเล่น การพนัน
ครับ
ทั้งไพ่ไฮโล เป็นต้น เป็นเหล็กร้อนร่อนใส่เฉือนร่างกายบ้าง โดนเหล็กร้อนหล่นใส่บ้างเป็นต้น ทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ก็ยังไม่หมดกรรม เพราะบุญของลูกลูกอุทิศให้ จึงทำให้ไม่ไปมหานรก
ครับ
ให้ทำบุญทุกอย่างอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆจ้ะหนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะพ้นทุกข์ เพราะตอนนี้กรรมก็เบาบางลงมามากแล้ว ให้ทำต่อไปท่านก็จะหมดกรรมจ้ะอุทิศไปให้เรื่อยๆโดยเฉพาะวันพระที่จะถึงนี้แหละแรง
ครับ ครับ
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบวันครูธรรมกายเนี่ย
ครับ
คุณแม่ท่านทำทานมันน้อย แล้วก็มีเศษกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยทำอาหาร จึงทำให้เกิดมาลำบาก และเจ็บออดออดแอดแอด กับเศษกรรม ตอนที่เกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ แล้วก็ไม่ค่อยจะได้รับผิดชอบครอบครัว
ครับ
ในชาตินี้จึงมาเจอสามีที่มีอัธยาศัยคล้ายตัวเองในชาตินั้น แล้วก็ต้องมาเลี้ยงลูกๆตามลำพังจ้ะ
ครับ
จะแก้ไขก็ต้องให้ท่านอดทน แล้วสร้างบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายตายก็ไปดีจ้ะ สามีของลูกถูกคนเมาขับรถชน ป่วยเป็นโรคกระดูกและเจ็บข้อขาซ้ายเพราะ กรรมในอดีตเกิดในตระกูลที่มีฐานะ มีข้าทาสบริวารมาก เมื่อบริวารทำอะไรไม่ถูกใจก็มักจะเตะบริวารเป็นประจำ
เอ้ย
แต่ก็ไม่ทำให้ถึงตาย
อ๋อ
ก็เลยมาเป็นโรค
กระดูกเฮ้อ
กระดูกแล้วก็เจ็บ ข้อขาซ้าย
ครับ
ที่เอาขานั้นไปเตะ
เอ้ย
ไปหยอกหยอกเรื่อยๆ
เอ้ย
จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญและอุทิศส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวรบ่อยๆจ้ะ
ครับ เออ
นี่เห็นไหม
เฮ้อ
เออ เพราะฉะนั้นเราต้องมีข้อมูล
ครับ
ภพอดีตกับภพปัจจุบันมาบวกกัน
ครับ
มันต้องมีแผนอดีตกับแผนปัจจุบัน
ครับ
แผนปัจจุบันว่าเป็นเก้าเป็นเก๋าเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเนี่ย แผนอดีต
ครับ
ก็บอกว่าเป็นเพราะวิบากอย่างงี้งี้งี้
ครับ
ที่ลูกเป็นโรคหัวใจเพราะกรรมในอดีต ลูกเกิดเป็นผู้ชาย เป็นทหารมาส่งข่าว
อ่า
จนมามันเหนื่อยมากๆแล้วก็อีกชาติหนึ่งชอบแกล้งให้สัตว์ตกใจ
เออ เฮ้อ
เช่นสัตว์อยู่ในกรงก็ชอบไปแกล้งเอาไม้เคาะตีแย่ให้สัตว์ตกใจเพราะความคะนอง
เออ เออ
กับกรรมกาเมเจ้าชู้ชอบทำให้ผู้หญิงช้ำใจจ้ะ
เฮ้ย
ที่ปวดท้องอย่างรุนแรงก็เกิดจากกรรม ที่ตอนชาติที่เป็นทหาร ได้แอบวางยาพิษศัตรูคู่อริจ้ะ
เอ้ย
ไม่ใช่ข้าศึกนะ
ครับ
คู่อริ
ครับ
จะแก้ไขก็ต้องทำทุกบุญเยอะๆอุทิศไปให้คู่กรรมคู่เวร ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นประจำละจ้ะ ตัวลูกพี่สาวและพระน้องชาย สร้างบุญร่วมกับหมู่คณะมา คือ พี่สาวและตัวลูกเป็นกองเสบียงมาหลายชาติ และก็ปฏิบัติธรรมได้ดีในระดับหนึ่งทีเดียว ส่วนพระน้องชายก็เคยบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอดชาติ มาตลอดนั่นแหละ
ครับ
ในชาติที่ผ่านมา เป็นทหาร ตามพระราชาออกบวช
ครับ
ชาตินี้ออกบวชแล้วก็ได้ทำหน้าที่เผยแผ่ธรรมะ จนตลอดชีวิต
อืม
บวชตลอด
ครับ
ชาตินี้ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่าประมาท ก็จะบวชได้ตลอดชีวิตเหมือนชาติที่ผ่านมา และชาติที่ผ่านมาก็ปฏิบัติธรรมได้ดีด้วย คือเข้าถึงดวงธรรมและองค์พระใสๆจ้า
ครับ
ชาตินี้ให้ขยันปฏิบัติธรรมก็จะได้ดีกว่าชาติที่ผ่านมาจ้า
สาธุ
เอาเรามาดูภาพกันหน่อย ลูกของคุณตาคุณยายคนที่หนึ่งสามห้าเจ็ดอายุสั้น เพราะแต่ละคนก็มีกรรมปาณาติบาตเป็นของตนเอง
ครับ
เช่นบางคนทำแท้งบางคนฆ่าสัตว์บางคนฆ่าเด็กทารกจ้า คุณตาคุณยายก็มีวิบากกรรมเรื่องปาณาติบาตเช่นกัน โดยเฉพาะคุณยายในอดีตนะท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม แต่เลี้ยงสัตว์ไว้หลายชนิด หลายครั้งก็มักจะเอาลูกสัตว์ มาขายเขาฆ่าทำเป็นอาหาร ส่วนลูกคนแรกออกมาคล้ายอยู่ในไข่ เขาไปเอาไข่ที่มีเชื้อและเริ่มเป็นตัวอ่อน เอามาทำเป็นอาหารกิน แล้วก็ลูกสัตว์อื่นๆเช่นลูกหมูบ้าง
โอ้
ไปขายเขาฆ่าทำเป็นอาหารจ้า คุณตาคุณยายตายแล้วไปเป็นอากาศเทวาทั้งคู่
ครับ
มีวิมานเป็นเงิน และทั้งสองท่านก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้า คุณยายต้องผ่าตัดถุงน้ำดีถึงเจ็ดครั้ง เพราะกรรมที่ฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีต กับกรรมมักโกรธขี้หงุดหงิด ทั้งในอดีตและปัจจุบันมารวมกัน และคุณยายตายเพราะหมดอายุไข เห็นไหมเจ้าว่าถ้าเกิดมานี่ ไม่มีทรัพย์เนี่ย
ครับ
มันก็ต้องไป แสวงหาโปรตีนราคาถูกเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
มันก็ ต้องอย่างเงี้ย
ครับ
หลังจากที่คุณแม่สร้างองค์พระแล้วฝันเห็นคุณยายมาหานั้น เพราะบุญบันดาลบวกกับจิตนิวรณ์หน่อยๆ แล้วคุณยายก็ได้รับบุญจริงๆด้วยจ้า คุณพ่ออายุสั้นเพราะกรรมในอดีต ท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรมได้ฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่นวัวควายเป็นอาหาร มนุษย์ในเวลามันอยากจะกินสัตว์นี่นะ
ครับ
ก็บอกว่าพระเจ้าสร้างสัตว์มาให้มนุษย์กิน คือจะกินทักอย่างนี่มันก็มีเหตุผล ตายแล้วถูกเจ้าหน้าที่พาตัวไปยมโลก ขุมการพนัน กำลังโดนเจ้าหน้าที่เอาอุปกรณ์ทุกอย่างที่เคยเล่นทั้งไพ่ไฮโล เป็นเหล็กร้อนร่อนใส่เฉือนร่างกายบ้างอะไรคล้ายๆไพ่นะ โดนเหล็กร้อนหล่นใส่บ้างเป็นต้น ทุกข์ทรมานมากคือพอทำเสร็จแล้วเขาจะเซตโปรแกรมไว้ในตัวเป็นผังสำเร็จเลย พอถึงเวลามันก็จะไปโดนงั้น ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แต่ยังไม่หมดกรรม เพราะบุญของลูกๆอุทิศให้เนี่ย จึงทำให้ไม่ไปมหานรก
โอ้
ให้ทำบุญทุกอย่างอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆอีกจ้าหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะพ้นทุกข์ เพราะตอนนี้กรรมก็เบาบางลงมากแล้วให้ทำต่อไปก็จะหมดกรรม คุณแม่นะท่านทำทานมาน้อยแล้วก็มีเศษกรรมปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ทำอาหารเล็กน้อยจึงทำให้เกิดมาลำบากและก็เจ็บออดออดแอดแอด กับเศษกรรมตอนที่เกิดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ และไม่ค่อยได้รับผิดชอบครอบครัว ในชาตินี้จึงมาเจอสามีที่มีอัธยาศัยคล้ายตัวเองในชาตินั้น แล้วก็ต้องมาเลี้ยงลูกๆตามลำพัง จะแก้ไขก็ต้องให้ท่านอดทนและสร้างบุญทุกบุญ ทั้งทานศีลภาวนาให้สม่ำเสมอ หนักก็จะเป็นเบา เบาก็จะหายตายก็ไปดี สามีของลูกถูกคนเมาขับรถชน และป่วยเป็นโรคกระดูกและเจ็บข้อขาซ้าย เพราะกรรมในอดีตเกิดในตระกูลที่มีฐานะ มีข้าทาสบริวารมาก เมื่อบริวารทำอะไรไม่ถูกใจก็มักจะเตะบริวารเป็นประจำแต่ก็ไม่ทำให้ถึงตาย จะแก้ไขก็ให้ทำบุญทุกบุญแล้วที่ส่วนกุศลให้คู่กรรมคู่เวรบ่อยๆจ้า ตัวลูกเองเนี่ยเป็นโรคหัวใจเพราะกรรมในอดีตลูกเกิดเป็นทหารเป็นผู้ชายเป็นทหารม้าส่งข่าว ขี่ม้าจนมันเหนื่อยมากๆและอีกชาติหนึ่งก็ชอบแกล้งให้สัตว์ตกใจ เช่นสัตว์อยู่ในกรงก็ชอบไปแกล้งเอาไม้เคาะตีแหย่ให้สัตว์ตกใจ เพราะความคะนอง กับกรรมกาเมเจ้าชู้ชอบทำให้ผู้หญิงเนี่ยช้ำใจ ที่ปวดท้องอย่างรุนแรงก็เกิดจากกรรมในอดีตชาติที่เป็นทหาร ได้แอบวางยาพิษคู่อริ จะแก้ไขก็ต้องทำบุญทุกบุญเยอะๆอุทิศให้คู่กรรมคู่เวร แล้วก็ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาเป็นต้นจ้ะ ตัวลูก พี่สาวและพระน้องชาย สร้างบุญร่วมกับหมู่คณะ คือ พี่สาวและตัวลูกนั้นเป็นกองเสบียงมาหลายชาติ และก็ปฏิบัติธรรมได้ผลดีในระดับหนึ่ง ส่วนพระน้องชายนะเคยบวชสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด ในชาติที่ผ่านมา โดยเป็นทหารตามพระราชาออกบวช ชาตินี้ก็ให้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีอย่าประมาทก็จะบวชได้ตลอดชีวิตเหมือนชาติที่ผ่านมา และชาติที่ผ่านมาก็ปฏิบัติธรรมได้ดีซะด้วย คือก็ถึงดวงธรรมและองค์พระใสๆชาตินี้ให้ตั้งใจดีจะ ปฏิบัติธรรมได้ดีกว่าชาติที่ผ่านมาจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราว Case Study สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ